ก็โอเคก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่น Free Fire บนคอมนะครับ โดยการใช้โปรแกรม Nox Player นะครับ เราก็มาเริ่มการโหลดกันเลยนะครับ เข้าไปที่เบราว์เซอร์นะครับ จากนั้นเข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า Nox ครับ N O X กด Enter ไปนะครับ มันก็เข้าลิงก์อันแรกเลยครับ ไม่งั้นเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็มาดาวน์โหลดเวอร์ชัน เจ็ดจุดศูนย์จุดหนึ่งจุดหก เลยนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาผมก็จะเก็บไว้ที่ไดรฟ์ D นะครับ ก็กดเริ่มดาวน์โหลดไปเลย นี่ก็กาออกไปเลยนะครับ รอสักครู่ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็กดเปิดไปได้เลยนะครับกรุณารอสักครู่นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คุณจะติดตั้งไว้ที่ได้ไหนนะครับ ผมก็ติดตั้งไว้ที่ได้ดีเหมือนเดิมนะครับ ก็กดติดตั้งไปเลยนะครับ ส่วนโปรแกรมอันนี้ก็ไม่ต้องไปติดตั้งนะครับ ก็กดปฏิเสธไปเลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นก็กดปฏิเสธไป ก็รอสักครู่อันนี้ก็แล้วแต่สเปคของคอมของท่านนะครับ ก็อันนี้ก็มีคำแนะนำนะครับ กำลังติดตั้งโปรดรอหากใครมีปัญหาใดๆเกิดขึ้นระหว่างการติดตั้งนะครับ โปรดปิดซอฟต์แวร์แอนตี้ไวรัสและลองลองติดตั้งใหม่อีกครั้งนะครับ ก็ทำตามที่เขาบอกนะครับ เกิดใครติดตั้งไม่ได้ ก็มากดเริ่มกันเลยนะครับครับก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ขอล็อกอิน Google ก่อนนะครับ ล็อกอินบัญชี Play Store ครับก็ล็อกอินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เราก็มาเริ่มโหลดเกมกันเลยนะครับ ครับมาดูส่วนการตั้งค่าขนาดหน้าจอนะครับ ก็มาหาครับ ก็มาหาคำว่าการตั้งค่านะครับ รูปฟันเฟืองนะ อ่าคำว่าประสิทธิภาพนะครับ ในคอมพิวเตอร์นั้นมีกี่ core ก็ใส่ตามจำนวนที่มีนะครับ ผมผมก็มีอยู่สอง core นะ ผมก็ปรับเป็นโหมดพื้นฐานกลายเป็น DirectX นะ รุ่นนี้ผมน่าจะเป็นมือถือ เพราะผมเล่นสะดวก ขนาดหน้าจอก็ประมาณ สองพัน ก็แล้วกัน เอา โฟร์ เค ไปเลย ส่วน frame rate ก็ปรับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate นะ ส่วนเป็นรุ่นของโทรศัพท์นี่ ผมขอตั้งเป็น ASUS เหลือก็ไม่มีอะไรมากก็กดบันทึกข้อมูลไปเลยครับ กด restart ไปหนึ่งรอบ ก็รอสักครู่นะครับ หน้าตามันก็ขึ้นมาเหมือนของโทรศัพท์นะ ถ้าเท่าที่ผมสังเกตมาผมตั้งค่าแบบนี้มันจะแบบงัดหัวง่ายกว่าแบบแบบแท็บเล็ตนะ อันนี้เฉพาะของผมนะที่ผมถนัด แล้วแต่คนถนัดนะ ที่จะตั้งค่า ก็มากดเข้าเกมกันเลยนะครับครับก็ลองไป test ในโหมดโซนฟรีสไตล์นะครับ ส่วนการตั้งค่านะครับก็ ก็แบบทั่วไปนะครับ แล้วก็มาตั้งค่าปุ่มกันเลยนะครับ ส่วนที่เหลือก็ตั้งอันง่ายๆไปเลยนะครับ ก็บันทึกไปนะครับ ลองดูนะครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนความไวแกน x แกน y ก็ อันนี้ก็น่าจะปรับได้แค่ ไม่สิ นี้น่าจะทั้งสองครับ ผมก็ขอปรับเป็นที่ สี่สิบ นะ ก็มาลองกันเลยครับ มันก็จะไวๆหน่อยนะครับ ผมขอเป็นลูกซองนะ ไวแบบไวมาก ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันนะครับ